สวัสดีครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ บ่ได้ให้เบิ่งผมครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งสวนทุเรียน พ่อใหญ่พราหมณ์นะครับ บ้านลุงแสงจันทร์นะครับตำบลตาเก่าอำเภอหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตามคำขอของพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมยืนอยู่สวนพ่อใหญ่พราหมณ์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทุเรียนนะครับ ครับ สวนทุเรียนของพ่อใหญ่พราหมณ์นะครับ อยู่บนเนื้อที่ 17 ไร่นะครับ ที่ปลูกด้วยทุเรียนทั้งเบิดนะครับ เป็นทุเรียนจำนวนหนึ่งประมาณ 400 กว่าต้นนะครับ ก็อาจจะมีตายไปบ้างสามไปบ้าง นะครับ ก็พี่น้องอยากเบิ่งนะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับพาชมสวนนะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับสิได้กินนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดจองให้พี่น้องได้จองได้อันนี้นะครับ เพราะว่าโควิดนะครับ เป็นญ้อนโควิดนะครับ หน่วยใหญ่บ่ครับ นี่ก็คือ อาจจะเปียกแน่นะครับ ก็ต้องยอมนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ที่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็มีนะครับ ที่กำลังออกดอกออกผลนะครับ นะครับหน่วยน้อยพี่น้องน่ะสิได้เห็นอยู่นะครับ หน่วยใหญ่ ทั้งต้นนะฮะ ทั้งต้นทั้งต้น นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม้องบ่มีสปริงเกอร์น้ำนะครับ ย้านเปียกนะครับ นะครับ เป็นแต่ออนซอนบ่ครับ นี่ก็คือ ของดีอำเภอน้ำขุ่นครับ นะครับย่างไปคือสิบ่สุดนะครับ แต่สิพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ หน่วยนะครับ หน่วยที่ใหญ่นะครับ สวนเบิ่งเดียวครับ ยาวส่ำใดครับถ้าบ่ใช้สปริงเกอร์ เจ้าของสวนคือสิต้องเมื่อยนะครับต้องใช้สปริงเกอร์นะครับ ย่างไปเปิดน้ำก็เมื่อยแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้สปริงเกอร์ช่วยนะครับ หน่วยใหญ่บ่ครับพี่น้องครับ ใหญ่บ่ครับ หน่วยใหญ่บ่ครับออนซอนบ่ครับ ยังบ่ทันได้เปิดจองเด้อครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ยังบ่ทันได้เปิดจอง งามครับงาม เนื้อนี้สิบ่แตกต่างจาก ทุเรียนจันทบุรีเลยนะครับ จะบ่แตกต่างจากทุเรียนทางจันทบุรีเลยนะครับ แต่ว่าทุเรียนของสวนพ่อใหญ่พราหมณ์ สิมีข้อแตกต่างอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เมื่อส่งไปกรุงเทพหรือเอาเข้าตู้เย็น จะบ่มีกลิ่นนะครับ นี่คือข้อดี ถ้าพี่น้องสมมุติว่าสิส่งจากน้ำขุ่น ไปทางกรุงเทพส่งไปต่างประเทศบ่มีออกกลิ่นแน่นอนครับ รับประกันนะครับ นี่ก็ยึดไว้นะครับ เพื่อที่จะ บ่ให้ง่ามันหักลงนะครับ ในทุเรียน ง่าหนึ่งนะครับถ้าง่าหนึ่งเฉลี่ยใส่แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ3 ถึง 5หน่วยเลยนะครับ ถามว่า พ่อใหญ่พามเลาปลูกทุเรียนแล้ว เลาปลูกอิหยังแหน่ครับปลูกมันสำปะหลังครับ เฮ็ด ชีวิตก็บ่ได้แตกต่างจากพี่น้อง บ่ได้แตกต่างจากประชากรทั่วไป แต่พ่อใหญ่พาม กับลูกสาวเพิ่นแล้วก็ครอบครัวเพิ่น มีหน้าที่ที่แตกต่างจากคนอื่นคือปลูกมันแล้วเฮ็ดคือจั่งคนอื่นแล้วต้องมาเบิ่งสวนทุเรียนต้องเบิ่งดูแลเป็นประจำรดน้ำอยู่ตลอด เมื่อฮอดฤดูกาลก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาคม เป็นต้นไปก็สิได้ออกดอกออกผลให้พี่น้องได้จับจ่ายใช้สอย ได้กินผลไม้ที่ บางคนอาจจะว่าแพง แต่ถ้ามาเบิ่งแล้ว คนที่ขายออกไป ถ้าในความคิดเขาจะบ่ว่าแพงกว่าเขาสิรดมาได้แต่ละต้น แต่ละหน่วย มันบ่แม่นเรื่องง่าย แล้วบัดนี้ ถามว่าทุเรียนใช้ระยะเวลาจักปี ทุเรียนใช้ระยะเวลาถึง5ปีจั่งสิได้ออกดอกออกผล ให้ได้กินกันนะครับ มันบ่แม่นว่าใช้ระยะเวลาน้อยแล้วพี่น้อง ซื้อกินถามว่าซื้อกินอิหยังก็ง่ายเบิดครับถ้าได้เฮ็ดแล้ว สิได้รู้ นะครับ แต่ เพิ่นก็ส่ำเป็นผู้เสียสละผู้หนึ่งนะครับที่เสียสละ มาปลูกทุเรียนให้พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่น แล้วก็ที่อยากกินอยู่ต่างจังหวัดเมื่อถึงฤดูกาลอยากกินถ้าเพิ่นเปิดให้จองหรืออันนี้พี่น้องส่งไปให้ ก็สิได้พากันได้กินนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แค่แถวที่1แถวที่2นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง นะครับ ในสวนเพิ่นมีทั้งเบิด7แถวนะครับ7แถว นะครับพี่น้องออนซ่อนบ่ครับ ออนซ่อนหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกสักต้นหนึ่งนะครับ เห็นแล้วนะครับ ไฮไลท์ของเราเห็นแล้ว เห็นแล้วครับพี่น้องกกนี่กกไฮไลท์ นะครับเบิ่ง นะครับในการ ถ่ายสวนทุเรียนครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อใหญ่พาม และก็ลูกสาวเพิ่นแล้วก็ครอบครัวเพิ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่น้องบ้านลุงแสงจันทร์ นะครับที่ให้สถานที่เอื้ออำนวยสถานที่ในการ ถ่าย ทำวิดีโอถ่ายวิดีโอในครั้งนี้ให้พี่น้องชาวอำเภอน้ำขุ่น ได้รับชมแล้วก็ได้เบิ่งนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ การมาตะลุยสวนทุเรียน อยู่บ้านลุงแสงจันทร์ในครั้งนี้นะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปวิดีโอยังบ่กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเด้อครับ สวัสดีครับ